สบายดี สบายดีพี่น้อง
เด้อ มาฮอดมาเถิงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เข้ามาฮอดมาเถิงดงลิงมื้อนี้
โอ้ ลิงเข้าบ่นี่ เป็นหยังคือว่าเป็น
โอ้
ตัวน้อยๆ เอ้ยนะ สบายดี
<laughs> สบายดี ว่าสีทอง
สบายดี
หลายนี่ข้างนอกนะ สบายดี นี่อยู่ข้างนอก
โอ้ แซ่บบ่ เอาลูก ถูเอาบ่ตัวน่ะ
ย่าน
อยู่ มันจะครบเลย
ลิงครับ ให้มันโลด
โอ้
จับมือบ่ยาก จกเอาขนมแล้วก็แบลงไปสิ แบสิแล้วมันก็จับเอา จับเอาโลด
บ่
จับเอง ก็ได้มันจับไว้แล้วมันจับแห้งๆ ก็บอกค่อยๆ มันก็ค่อย
<laughs>
ยากดอก ยากมัน
โอ้ ไวดี
เป็นมีลูกแล้ว
เดี๋ยวออกลูกหรือเปล่า
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อย
ๆ
โยมมาเลยมันเห็น
ลูกบ่ให้กินนี่ คือว่าลูกกินนะ
บ่ เอ้า อ๋อ ลูกหลายเลยมันตัวนะ
คือสิอิ่มแล้วแถวนี้นะ บ่อยากยากปานใด
มาเลี้ยงลูกแล้วตัวนี้มาแล้วนะ มีหยัง ไปกินบ่ลูก
เอาหนึ่ง เอาหนึ่ง
หลายครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เสียว เสียวมือ เอาย่างเข้าไปเบิ่งในเนาะ เบิ่งเนี่ยบรรยากาศ มาฮอดเลยเนาะ นี่ดงลิง มาฮอดแล้วดงลิง ดงเมืองเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ ดงลิง
นี่คือกฎของ
กฎระเบียบ
กฎระเบียบของการที่มาเที่ยว
ลิงเนาะ
อ่านกฎระเบียบของ
ให้อาหารลิงตามจุดที่กำหนดกลางดง ห้ามหยัง
เอา ย่านมือ
ห้ามฮ้องหรือใช้เสียงดังเด้อพี่น้อง
เสียวนะ
ห้ามฮ้อง
หมากับลิงหูเฮ็ดเอา เอา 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 หมาหยอกลิง เอา
มาหยอกไก่
มือนี้
อุ้ย <laughs> ไวอยู่นี่ ช่วง โอ้ย เออ
โอ้ย มากับมา
โอ้
เข้าไปทางไปต่อเนาะ มีเพียงฝั่งนี้เนาะ
อย่าระวังเลยโทรศัพท์เด้อ
กินเลย เด้อ ให้กันได้
อย่าดื้ออย่าดื้อ
โอ้ย
เอาจับเอา อันหนึ่งสองอัน
มึงเอาแต่เงียบเลย
เอา
โอ้ยใจเย็นๆลูกละ มึง จะโดนลุกเลย
อย่าดื้อ เอาตัวนี้คือเป็นบาทนะ อู้ย
กินไปเรื่อยๆก็บ่เอาอะเอาบ่มีกิน อืมตายครับ
โน้มือก็มียิงเลนมาสิ เอาเลยลัดหน้ากันได้เลยเดี๋ยวก็ให้เลยเอา
เฮ้ยเอาเอา พอแล้ว
ระวังระวัง
เป็นกระหู้เป็นกระหู้เลยเอ้า
โอ้ยอยากกินแห้งกันน้อยหนึงจุด ให้น้อยๆอยู่เนาะน้อยๆอยู่ท่านกินเลย
ยันเอานะ ยันเอาในมือ
ตัวนี้เจ็บมือว่ะตัวนี้มือไป แต่มันจับมันดาวเตะเลยก็ยาก
เออแบบนี้
เดี๋ยวเลย
น้อย คำเบิดนี่เขาออกบ่ได้เลย
ไพ่บ่ล่ะ ขอเอาขอ
เขามีขนมล่อเมียตลอดเนาะ
เอาแฮะ
มีขนมล่อเมียตลอด
ย่างกันเดี๋ยวเขา
ไอ้วะไอ้วะ
น้าเตะเงียบ
อุ้ย อู้เต็มปากไว้ดิ เอามาแต่ใช่ดิ <laughs> ไม่ใช่ลุงใหญ่มันคือหลายเด้
ไปให้กัน
เป็นดงเลยหู
ใช่เองมัน
อันนี้คือว่าดงลิงเนาะเขามากเป็นดงอะไรพี่น้อง
เพิ่นก็คือญาติเป็นญาติโทรศัพท์ของเราเนาะ
ไม่หยังอะ หือ เอา อุ้ยเสียวเสียวเว้ย
เดี๋ยวเราไงเนาะ
ขนมเราพวกเมียตอนออก
อันว่าจับกล้องจับกล้องกับกิน เออกินก็พักแต่เพราะว่า
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอยู่
หมวกไปอีกเนาะ
พอตัวนี้ตัวใหญ่เลย
จ่าฝูงนี่นี่นะ
เจ้า ดงลิงคุณเนาะต้นไม้ใหญ่
จ่าฝูง
จับโทรศัพท์เด็ดแน่เด้อพี่น้องเด้อย่านมันยอมไป เฮ้ย
มีแต่อุ้มลูกให้เป็นว่าให้ เป็น คือว่า เนาะ มีแต่เขายืนใส่อย่างเดียว แต่เขายืนอย่างเดียว เขาได้งูกลับไปห่อขนมเขาบดแล้วเขาก็เข้าไปได้นะ
มาเบิ่งอีกจักหน่อยหนึ่ง โอ้ ทางเข้า บ่มีอันวัดนั่นเด้ลุงใหญ่ มีอัน หอมหาซักเลย นี่เข้าไปนี่ ฮะ
เป็นยังเหรอ
บ่เป็นหยังหรอก
สบายดี
มีหอมเหสักเนาะเข้ามาทางนี้ อยู่ในดงพี่น้องเอ้ย ภาพสะเทือนขอโทษขออภัยเด้ออยู่ในดงลิงพี่น้องเอ้ยอยู่ในดง คบกันลิงคบกัน มาเบิ่งก่อน
ถึงทางนู่นสิ
ถึก มาเบิ่งอยู่ในดงลิงเลยบ่เคยเข้าจักเทื่อ ก็คือได้ยินแต่ว่าดงลิงดงลิงบ่เคยเข้าจักเทื่อ บ่สีก็ได้เนาะ ต้นนมสาว อ๋อเนี่ย อันนี้ต้นนมสาวได้เพิ่นว่าน่ะต้นหายากได้เพิ่นว่านี่ต้นนมสาวนี่เด้
นี่นะ
ต้นนมสาว
อ๋ออันนี้ต้นน้ำสาวบ่
แม่นเคยเห็นบ่ ถือว่าบ่เคยเห็นนะฮะ
มันเป็นห้างยาห้างอย่างจัง
น่าจะแม่นอ่านเบิ่งสรรพคุณมันน่าจะมีหรือว่าศักดิ์สิทธิ์บ่บ่เข้าใจ ประเภทนี้สามารถเห็นได้
ต้นน้ำสาว
ในป่าแต่ว่า ค่อนข้างหายาก ในทั่วไป
อืม
ต้นลำสูงประมาณ20 เมตรอ๋อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เนาะ เสียเงินตั้งที่ต้องเข้าให้มันคุ้มพี่น้องเอ้ย
อยู่ด้านเนาะ
คือปี้เข้ามานี่ก็ รถคันหนึ่ง3,000นะ แล้วก็ปี้คนหนึ่งต่อ3,000
ว่าสีคนทักคือเห็นสมชิดนี่ <laughs> สมชิดเจ้าว่าสีเขียวว่าสี
สงกรานต์ ลิงยมเมื่อกี้นี่ ลิงยมเมื่อกี้ ลิงยมเมื่อกี้นี่สงกรานต์
บ่ เออคนบางทีค่ะ
อ๋อ ถือว่าเข้ามาทางในนี่ก็บ่อยากมีปานใดเด้ ต้นหยัง ต้นไฮ
ธรรมดาต้นไฮเนาะ
ธรรมดาเนาะ เห็นทั่วไป
นี่นะเนาะ
โดย โอ้ หอ ก็คือเข้ามาก็มีหอเนาะ
เฮ้ย คือมีคนมาอยู่ ผู้เดียวบ่กล้าเข้าได้ เข้าคืนเนาะ
<laughs> สิเว้ากลางค่ำกลางคืน หอมาเล็ก แม่นประชาชนภายในบ้านถือเชื่อผีเจ้ามาเล็กบ่อนเดียวกัน หอผีพี่น้องเอ้ย แบบความเชื่อเนาะ ความเชื่อหอผี
เฮ้ย ทางนี้
เด้ ตามทางออกพุ้นแหละ โค้งพุ้นแหละ
โค้งบ่นี่
เอ้า ก็มันก็ซอดทางหมุ่งนั่นดิ
จักคือมาติ
โอ้
ไปเคยลงอยู่ไว้เนาะ
บ่มีเครือดงหรอก
ขออนุญาตบาดคำเด้อ ขอมาเที่ยว
โอ้ย บ่ได้มาลบหลู่เนาะ มาเที่ยว
ศักดิ์สิทธิ์
โดย ก็
ของบ้านเมืองเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุข ของคนทางหมู่บ้านเพิ่นเนาะ เข้ามาเที่ยว ขออนุญาตบาดคำ เข้ามาทั้งป่าทั้งดอนพี่น้องเลย มันก็คือบ่มี
แม่น
เข้ามาทำบุญพี่น้อง คือหลักๆ คือเข้ามาทำบุญเลย
ถือว่าเป็นดงอีหลีเนาะ
เป็นดงใช่ไหม ป่าไม้ใหญ่
นี่แต่อยู่นอกกันเลย
ลิงก็มีแต่อยู่นอกเด้อ ทางในก็บ่อยากมี
เคยกินเด้เนาะ
ทางบ่อนเคยกิน
ต้อนรับคนแบบว่าเพิ่นซื้ออาหารมาให้เพิ่นนะ อันนี้เข้า
ว่าอยู่ในก็มีได้กินเนาะ
เพราะว่าเข้ามา เขาเข้ามาเบิ่งที่ว่าเพิ่นอนุรักษ์ไว้ ไม้ใหญ่ไว้เนาะ มีเป็นต้นไม้ใหญ่เพิ่นอนุรักษ์ไว้
นั่นเป็นต้นกล้วยเด้อเนาะ
ต้นกล้วยมันก็ย่ำมันหมุนหมดเลยเนาะ ปลูกต้นกล้วย
มันเป็นกล้วยมันหมุนหมดเลย
อ๋อ โพนจอมปลวกใหญ่
ต้นไม้ใหญ่
นี่คือทางออกอะไรเนาะ อ๋อ ต้นหมากไผ่ ต้นหมากไผ่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
หมากไผ่หมากแงวนะบ่
แม่น
อ๋อ นี่ก็ ตามลูกศรนี่ไปพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาสิเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าหลงเล่นเนาะ
หลง
เป็นป่าเบิกป่าใหญ่เลย
มันก็เลยไปตามลูกศร
ไปตามลูกศรเพิ่นบอกเนาะ เฮาบ่ไปจากลูกศรเพิ่นบอกไว้ให้ เฮาต้องไป เป็นป่าเบิก
ฮะ ใช่
นี่คือ
ทางเฮาเข้ามานี่ก็ย้านจ่าฝูงเนาะส่วนหลาย ส่วนมากเฮาจะย้านจ่าฝูง จ่าฝูงของลิงแหละพ่อแม่พี่น้อง นี่มีทางออกแล้วก็ทางไปต่อ เฮาจะไปต่อหรือว่าออก
ออก
ออกเนาะ
บุญทางออก
นี่มันยังอยู่ทางนี้
เออจ่าฝูงเพิ่นนี่จ่าฝูงเพิ่น นี่คือทางออกพี่น้องเนาะ แบบว่า เฮามาเฮาก็ระมัดระวังหน่อยนึงเพราะว่าถ้าลิงนี่เพิ่นสิ บ่ฮู้ภาษาเฮาถ้าเพิ่นหิวเพิ่นเฮ็ดหยังก็เพิ่นสิยากเอาน้ำมือไปเลยพี่น้องเนาะ
ก็สิประมาณนี้นะทุกคนย่างออกก่อน
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้บอกแล้วว่าให้ระวังที่ว่าเครื่องสิ่งของเฮามีค่าที่ว่าเฮามีมือนะ เพิ่นเลยไปยากไปแล้วก็คือว่าสินำยากเลยพี่น้อง
สมว่าเป็นดงอะไรพี่น้องเลย
บ่มี
ต้นไม้ใหญ่อยู่ดิ
ดงลิงคือเนาะ
ดงลิงนี่ชื่อบ่มีวัด
มาเที่ยวเราทำเข้ามาผู้เดียวผู้เดียวนี่
ดง
บ่กล้า เราบ่กล้าพี่น้อง ก็โอ้แล้วก็
ยัง
เป็นเลย
ต้นไม้ใหญ่ อ๋อ
ต้นไม้พี่น้องเลย
ว่าโอบเบิ่งเนาะลูกใหญ่
ว่า 3-4 คนโอบเนาะ
โอ้ใหญ่ดีดอก
ครับ เป็นโดยไม้ ที่ว่าอนุรักษ์ไว้ รุ่นลูกรุ่นหลานได้มาเที่ยวมาดูไม้ใหญ่เนาะ
เป็นสถานที่ ที่เป็นคนอนุรักษ์ไว้เนาะ
โดย
มาฮอดเลยเนาะทางออก ทางออกและทางเข้าก็มีแยงหมองนี่แหละ
โอ้มาแยงหมองนี่เนาะ
แม่น
เข้าที่นี่เข้านี่เข้า งงเลย
<laughs>
ออกมานี่เนาะ
เอาบ่ เอาลงมา
อันนี้เฮากะสิ ออกไปก็สิพ่อจ่าฝูงเพิ่นอีกได้นี่นะคำบ่ผ่านเพิ่นก็
แต่ว่ายังย่านๆเนาะแถวนี้เนาะ
ยังย่านอยู่
ยังบ่ลึง แม่หยังอะ ฮะเอาบ่ เอาต้องว่าขู่มันก่อน
ตอนเฮาออกนี่ก็ต้องมีขนมอยู่ได้พี่น้องเอ้ยย่างออกไปอีกก็บ่ได้โลดนะย่างไปซื่อๆก็บ่ได้ต้องผ่านทุกคนก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ เหยียบก็หนัก
แต่ว่า
เป็นยังไปกัน
อุ้ย อุ้ยโดดใส่กันโอ้โห
ไปอยู่
อย่าจับแห้งไหมเจ้าจับขนมนะเบให้รถ จับ
ตกแล้วตกแล้วไม่เห็นตกดิตกแล้ว
ลักษณะเดี๋ยวเขาดึงเนี่ยนะเลย เราหนุ่มเลย
เนาะ
เขาเบมือเลยลุกเลยว่ะ จับเอาเอง
ออกมาแล้วแต่ว่าแปลนไปแล้วเติบ
เอาไป
มีแห้งเนาะโล่งใจลูกไง
เคยว่าเที่ยวไปต้องเข้าไปได้ยังไงเป็น คนหัวลุกเลยก่อน
แม่นออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มาฮอนนี่ก็สิได้ขอจบคลิปเนาะขนมมันยังเดือลายอยู่แต่ว่า สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบใจเด้อที่ติดตามและรับชมพี่น้องเอ้ย
ก็ได้มาทางดงลิงเลย
ได้มาฮอดลงลิงแล้วก็สิ
หลายอย่างอยู่เนาะ ได้ทำบุญไป
โอ้โหกินหลายเนาะหลายหลายโอเคพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะขอขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชม สำหรับ มื้อนี้ก็
ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีพี่น้อง